ในอนาคตเนี่ยเหรียญเอาคอยเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะราคาขึ้นไปสูงเท่า Bitcoin ไหมคะ
จริงๆแล้วถามว่ามีโอกาสไหมมี
ถ้าหนูจะซื้อ Bitcoin เนี่ยหนูต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็อันดับแรกเลยก็ต้องเปิด Exchange ก่อน คือ Exchange เนี่ยมันเหมือนกับว่าผู้ให้บริการ Exchange เนี่ยมีหลาย Exchange มาก วิธีการเลือก Exchange เราก็ต้องดูว่า Exchange นั้นมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน ความน่าเชื่อถือเกิดจากถ้ายิ่งมีคนใช้งานเยอะนะครับ แล้วก็ volume การเทรดสูงเนี่ยเราสามารถเลือกใช้นั้นเลย หลังจากนั้นเราก็ไปสมัคร Exchange นั้นนะแล้วก็สามารถลงทุน Bitcoin ได้เลยครับ ง่ายๆ อันนี้คือที่ผมใช้อยู่ก็จะมี Binance มี OKEX นะฮะ แล้วก็อันนึงก็จะเป็น Bitkub นะครับ
แล้วซื้อ Bitcoin ใน Bitkub กับ Binance เนี่ยมันต่างกันยังไงคะ
จริงๆแล้วมันไม่ได้ต่างเนาะ มันแค่ Exchange แต่ละ Exchange เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันการใช้งานแตกต่างกัน แต่ทีนี้ข้อแตกต่างนะครับของ Exchange หลาย Exchange เนี่ยคือยกตัวอย่างง่ายๆเอาของ Binance แล้วกันนะ มันก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานก็คือแบบ future อย่างเงี้ย ซึ่ง future เนี่ยสามารถมีเงินแค่นิดเดียวอะแต่ว่าเราใช้ตัวคูณของมันได้ สมมติเรามีเงิน 1,000 บาท แต่ว่าเราใช้ตัวคูณ 100 ใช่ป่ะ เสมือนว่าเรามีเงิน 100,000 บาทในการเทรดนะครับซึ่งแต่ว่านะไม่แนะนำสำหรับมือใหม่เลย เพราะว่ามันมีโอกาสที่เงินจะสูญหายนั่นเองข้อแตกต่างมีแค่นี้แหละ มันขึ้นอยู่กับการฟังก์ชัน ถ้าเรามองว่าเราแค่เทรดทำกำไรเฉยๆ Exchange ไหนก็ได้ครับ
ถ้าในตอนนี้หนูมีเงินอยู่ 1,500 บาท พี่คิดว่าเราควรจะวางแผนลงทุนในเหรียญไหนก่อนดี
จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าเรามีเงินเท่าไหร่แล้วเราจะเป็นลงเหรียญไหน แต่ประเด็นมันอยู่ที่เราจะต้องรู้ว่าเหรียญนั้นอ่ะมันมีโอกาสเติบโตไหม เช่นสมมติว่า Bitcoin มันมีโอกาสเติบโตได้ยังไงนะครับ Ethereum นะครับมีโอกาสเติบโตได้ยังไง ฉะนั้นก็คือว่าสมมติว่ามีเงิน 1,500 บาท เราก็เอาไปลงทุน Bitcoin ส่วนหนึ่งที่เหลือเราก็ไปลงกระจายลงกับ Altcoin ตามสัดส่วนเนี้ยไม่มีผิดไม่มีถูกขึ้นอยู่กับความพอใจของเราพี่ยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ พี่ก็จะลง Bitcoin 50% ส่วนอีก 50% เราก็ไปกระจายลงทุนเหรียญ Altcoin อื่นๆนะครับประมาณนี้
ในอนาคตเนี่ยเหรียญเอาคอยเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะราคาขึ้นไปสูงเท่า Bitcoin ไหมคะ
จริงๆแล้วถามว่ามีโอกาสไหมมีนะครับมีโอกาสที่จะสูงเท่า Bitcoin เลยนะครับก็เท้าความจากคลิปที่แล้วแล้วกันเนาะเท้าความจากคลิปที่แล้วที่เคยพูดถึงเรื่องของโอกาสในการเติบโตของ Bitcoin ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร ทีนี้ก็คือเหรียญ Altcoin เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Ethereum หรือว่าอะไรก็ตามน่ะคือเหรียญ Altcoin ทั้งหมดนะครับโอกาสในการเติบโตของมันคือ ถ้าเมื่อไหร่ที่คนนะครับเขาเลิกศรัทธา Bitcoin และเขาย้ายการลงทุนของเขาเนี่ยไปอยู่กับเหรียญอื่นนะครับก็คอนเซปต์เดิมถ้าคนลงทุนเหรียญไหนเยอะๆนะครับมูลค่าของเหรียญนั้นนะก็จะเพิ่มสูงขึ้นทันทีเอาคอยมีโอกาสที่จะเติบโตเหมือน Bitcoin แต่แค่ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะลงทุนหรือเปล่า
แล้วคริปโตเนี่ยมันมีการเทรดทั้งหมดกี่แบบคะ
การเทรดคริปโตเนี่ยมันมีหลายแบบมากเลยแบ่งประเภทออกมาเป็น3ประเภทแล้วกันนะครับการเทรด3แบบนะแบบแรกนะครับก็คือเป็นการเทรดแบบ spot เทรดแบบซื้อถูกขายแพงเนาะซื้อถูกขายแพงก็คือว่าตอนนั้นเราซื้อ Bitcoin ที่ 500,000 บาทนะครับแต่ว่าราคามันขึ้นไปที่1ล้านบาทเราก็ได้กำไรถูกไหมฮะอันนี้คือการซื้อถูกขายแพงง่ายๆและไอ้ตรงการที่ซื้อถูกขายแพงเนี่ยเขาเรียกว่า spot การเทรดแบบ spot เนี่ยคือการที่เราถือครองเหรียญจริงๆสามารถโอนให้เพื่อนได้ โอนให้แฟนได้โอนให้พ่อได้วิธีการเทรดแบบที่2นะครับเขาเรียกว่าเทรดแบบ margin margin ก็คือว่าเรากู้ยืมเงินมาเทรดอีกทีนึงอันนี้ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำเลยนะครับรูปแบบที่3นะครับจะเป็นรูปแบบของการเทรด future การเทรด future คือเราสามารถเทรดได้ทั้งขาขึ้นและก็ขาลงมีเลเวลเลทหรือมีตัวคูณให้นะครับสมมุติว่าเรามีเงิน 1,000 บาท คูณ100เปรียบเสมือนว่าเรามีเงิน 100,000 บาทในการเทรดคือข้อดีของการที่มีตัวคูณก็คือว่าเสมือนว่ามีเงิน 100,000 บาทแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราอะได้กำไรที่มากขึ้นแต่ในทางกลับกันนะครับมันสามารถล้างพอร์ตได้เนาะข้อเสียของ future คือเราไม่สามารถถือครองเหรียญนั้นได้จริงๆเมื่อไหร่ที่เราเทรด future นะเราจะไม่สามารถโอนเหรียญเนี่ยให้กับเพื่อนให้พ่อให้แม่ได้นี่คือข้อแตกต่างมันสรุปแล้วการเทรดมีทั้งหมด3รูปแบบ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรสงสัยแล้วขอบคุณพี่มิกมากๆเลยค่ะ
โอเคครับยินดีมากๆเลยครับถ้าสงสัยอะไรก็สามารถถามพี่ได้ตลอดเลยนะถ้าเพื่อนๆคิดว่าเนื้อหาคลิปนี้ดีนะก็สามารถกดไลค์นะแต่ถ้ามองว่าไม่ดีเลยก็สามารถข้ามไปได้เลยนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับคริปโตอยากให้ผมแบ่งปันเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยและสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากเข้ามาศึกษาการเทรดคริปโตอย่างจริงจังสามารถติดตาม Facebook Fanpage Mixer Krisharlan ก้าวล้ำเทรนด์อนาคตฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ